สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาเจอ เพื่อนๆนะครับ ในรอบหลายวันเลย2 สัปดาห์ครับ เกือบจะ3 สัปดาห์ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีใหม่ หลังจากที่ สงกรานต์เสร็จสิ้นไปนะครับเป็นปีใหม่ไทย เราก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยการ ยกกระถาง ขุนเขาที่เป็นน้ำตก ที่เป็นขุนเขาพระธุดงค์นะครับ มาขึ้นมาไว้ด้านบน เพื่อที่จะ นำพระพุทธรูปนะครับที่เราได้มาจากพระอาจารย์นะครับ พระพุทธรูปองค์เล็กนี้ ไป ประดิษฐาน ไว้บนแท่นน้ำตกนะครับที่เราจัดเตรียมไว้ ที่เราปั้นขึ้นมาเพื่อที่จะ วางพระพุทธรูปองค์เล็กนี้นะครับ เรากล่าวว่าจะเอาขึ้นไป ประดิษฐานไว้ตรงนู้น หลังจาก ขึ้นปีใหม่ไทยนะครับหลังจากสงกรานต์เสร็จสิ้นเราก็จะนิมนต์ท่านขึ้นไป ประดิษฐานนะครับเพื่อที่จะให้คนในบ้านได้ ไว้เคารพบูชาสักการะนะครับ เหมือนกับ ซุ้มพระของบ้านอื่นๆทั่วไปนะครับที่เขามีซุ้มพระหน้าบ้านของเราไม่มีซุ้มพระนะครับก็จะเป็น ซุ้มพระแบบ แนว ขุนเขาเขามอนะครับแนว ต้นไม้บอนไซแล้วก็เป็นน้ำตกด้วยครับเป็นหลายๆอย่างในทีเดียวกันเลย คุ้มค่าในที่เดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยว มาลองชมต้นไม้กันสักคร่าวๆนะครับว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลังจากที่เรา ทำการทำคลิปให้ชม เมื่อประมาณสักเดือน2 เดือนที่แล้วนะครับสำหรับ เจ้ากระถางใบนี้นะครับเดี๋ยวไปชม รายละเอียดต้นไม้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับ บ่าย3 โมง 4 โมง 4 โมงเย็นนะครับ ช่วงเช้าเขาก็จะโดนแดดนะครับแต่ช่วงบ่ายก็จะไม่โดนแดดแล้วตรงนี้ก็จะร่มนะครับ ส่วน โมเดล พระธุดงค์ที่มาบิณฑบาตตรงนี้นะครับ ก็จะถูก บังแสงแดดช่วงบ่ายด้วยพวกนี้นะครับบังไว้ตั้งแต่เที่ยงมานะครับพวกนี้ก็จะโดนบังแสงแดดไว้ ก็น่าจะทำให้ ส่วนของ โมเดลนะครับจะอยู่กับเราได้นานๆนะครับเพราะว่า โดนแดดแค่ช่วงเช้าแป๊บเดียว เพิ่งยกมาใส่นะครับยังไม่ได้ หาปลั๊กอะไรมาวางไว้แถวนี้เลย เดี๋ยวต้องเดินไฟมานะครับ เดี๋ยวสักพักจะเปิดเสียบน้ำให้ดู อันนี้ไม่ใช่ดอก <laughs> ที่เราทำการ เป็นน้ำอบน้ำหอมดอกไม้ที่มาส่งพระนะครับไม่ใช่นะครับเป็นเจ้าดอกไม้ที่หล่นมาจากเจ้าต้นนี้นะครับเห็นไหมเหลืองๆเต็มต้นเลย เดี๋ยวมาดู ส่วนของต้นไม้กันครับว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ เราก็ต้อง รัดรากบีบรากนะครับให้ชิดกับหิน โดยการ พันเชือกแล้วก็ แนบด้วยโฟมนะครับตรงนี้ จุดไหนต้องการเน้นเข้าไปเราก็ จะทำการยัดโฟมเข้าไปเยอะๆแบบนี้นะครับ เพื่อดันให้เขาแนบนะครับและเพื่อความยืดหยุ่นก็เลยจะเป็นต้องเป็นโฟมเนี่ยครับ เป็นวัสดุอื่นๆก็ ไม่รู้ว่า เขาทำได้กันหรือเปล่านะครับ เห็นแต่เขาเอาโฟมเนี่ยเพื่อความยืดหยุ่น ก็เลยทำตามเขานะครับตามครูบาอาจารย์ ที่เราดูคลิปมาเยอะๆนะครับ ดูสวนของต้นไม้กันบ้างครับ ต้นไม้นี่โอ้โห รากเขาอยู่แค่นี้ครับตอนนั้น ที่อยู่ในคู่ถังที่เราเตรียมไว้ พอมาถึงหน้างานเราเอารถไปถึงนี่เลยครับรถ ไปนู่นเลยครับ ใต้ลงไปในใต้ดินอีกรากก็เกือบจะไม่ถึงครับ เกือบไม่ถึงดินถึงไม่เยอะนะครับ ก็เลยทำให้ต้นไม้ฟื้นช้าครับ <coughs> พอฟื้นช้าสักพักผมก็มาทำการคัดกิ่งออกอย่างรวดเร็วนะครับ คัดกิ่งออกแบบ เยอะมากครับ เหลือไว้แต่กิ่งหลักๆเมนหลักจริงๆที่เหลือสร้างเอาใหม่ อย่างพวกนี้ก็ ทำใหม่นะครับ เก็บไว้เพื่อสร้างใหม่ มันเยอะจริงๆครับที่เป็น เจ้ากิ่งใหญ่ๆแล้วต้นไม้ไม่ฟื้นสักที ผมก็เลยทำการคัดกิ่ง ไปแล้วนะครับเจ้าต้นนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อเราคัดกิ่ง เหลือต้นนี้ ที่แรกลุ้นมากครับ ก่อนสงกรานต์ ไม่กี่วันนะครับประมาณสัก 4-5 วันนี่ครับยังไม่ฟื้นเลยครับต้นนี้ก่อนสงกรานต์ ก็ยังผิวก็เหี่ยว ใบนี่ใบที่ ค่อยๆเหี่ยวลงไปแต่ว่าใบที่สดชื่นหน่อย ยังไม่ ออกมาใหม่นะครับ พอถึงสงกรานต์สงสัยร้อนมากครับช่วงสงกรานต์ปีนี้เป็นสงกรานต์ปีที่ฝนไม่ตกเลยนะครับ มันร้อนมาก ก็เลยทำให้ ต้นไม้ทุกต้นนะครับขับใบออกมาใหม่ ทดแทน เป็นฤดูกาลที่หน้าร้อนนะครับเป็นฤดูกาลที่ต้นไม้ชอบนะครับต้นไม้ทำงานช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ พวก ใบของเขาออกมา ช่วงสงกรานต์พอดีโอ้โหดีใจมาก ได้เห็นถึงความ สดชื่นของเขานะครับโอ้โหดีใจที่เขารอดตายไปได้ ต้นนี้ลุ้นสุดๆเพราะว่าราก เขาสุดแค่นี้ครับอย่างดินแค่นิดเดียวสำหรับต้นนี้ ส่วนรายละเอียดรากนะครับ รากนี่กับหินนะครับไม่ว่าจะเป็นหินจริงหรือหิน เทียมนะครับ รากนี่โคตรอ่อนแอนะครับ จับนิดเดียวก็ถูนิดเดียวก็ถลอกปอกเปลือกถลอกแบบเข้าไปในเนื้อเลยนะครับเปลือก ต้นไม้ประเภทนี้ครับเพมหน้าพวกนี้เป็นต้นไม้เปลือกชนิดอ่อนแอบางนะครับ ถ้าแกะก็คือแกะออกมาเป็น กาบเป็นกาบออกมาเลยครับถ้าปาดแล้วแกะ พวกผิวหนังแกะง่ายครับพวกนี้ เหมือนต้นปอครับ ส่วนณเวลานี้ก็รอดเรียบร้อยแล้วโอ้โห เหลือแต่พุ่มกิ่งองศากิ่งที่ยังไปในทิศทางที่ เราต้องปรับกันเพิ่มนะครับผมก็เก็บไว้ให้เขาแข็งแรงและค่อยมาดัดอีกทีนะครับ พวกนี้ต้องได้ดัดนะครับ ดัดเข้าลวดใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับส่วนกิ่งนี้ ไม่แข็งแรง ก็ต้องตัดออกนะครับเพื่อลดจำนวนกิ่ง เล่นใหม่ตัวนี้ออกมาใหม่ รอเล่นตัวนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพมหน้าเป็นต้นไม้ที่ โคตรเร็ว แต่ละกิ่งนี่ดูนะครับออกมาอย่างรวดเร็วแป๊บเดียว เป็นต้นไม้ที่สร้างได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่ตรงที่ แท่นนะที่เราจะเอาพระมาไว้นะครับพระพุทธรูปมาประดิษฐาน ตรงนี้พอดี เราทำแท่นไว้ก็ต้องติดกาวนะครับกาวตาช้างติดกาว ด้านหลังกันบ้างครับ คุณภาพไม่มีการรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฉาบแล้วฉาบอีกครับฉาบด้วยปูนกันซึม แต่พอเปิดน้ำก็อาจจะมีน้ำกระเด็นออกมาบ้างครับ ตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเอาพระขึ้นไป ไว้บนนี้กันครับ ครับเราก็จะใช้ผมก็จะใช้กาวตาช้างนะครับหยอดเข้าไป ตรงใต้ฐานแล้วก็ตรงหิน เทียมเนี่ยครับ โอ้โหมีพยันด้วยนะครับ ผ่านการปลุกเสกผ่าน วัดมาแล้วนะครับอยู่ที่วัดมาก่อน พระพุทธรูปองค์เล็กนี้นะครับพอดีผมไปเยี่ยม หาครูบาอาจารย์นะครับท่านก็ให้มา เมื่อครั้งที่ผมขึ้นบ้านใหม่นะครับ พระอาจารย์ให้ผมมาองค์เล็กนะครับแล้วก็มีองค์ใหญ่มีหลวงพ่อให้มาเป็นพระประธานประจำบ้านนะครับ ผมก็จะติดกาวแบบนี้เลย ปิดถาวรไปเลยนะครับ ก็คงจะแกะไม่ได้อีกต่อไป <laughs> แต่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าจะแกะจริงๆ เพราะกาวตาช้าง พื้นผิวสัมผัสก็ต้อง แกะได้อยู่แล้วนะครับสำหรับหิน เทียม แบบนี้ ติดแน่นในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าจะงัดจริงๆก็งัดออกได้อยู่ดีนะครับ แต่ว่าต้องใช้แรงหน่อย นี่ติดแป๊บเดียวอยู่แล้วครับเพราะมีผ้ายันด้วย หันองศาออกไปทางหน้าบ้านนิดนึงนะครับ จะไม่หันมาทางนี้ทีเดียวทางหันเอียงๆออกไปทางบันไดนะครับ แล้วก็ให้หันมาทางนี้อีก นิดนึงเพื่อ โต๊ะ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ หมดหลอดเลยครับ <laughs> เพื่อความชัวร์ ก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการนำพระพุทธรูป ข้างบนบ้านลงมาประดิษฐานอยู่ที่ หน้าบ้านแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ต้อง มีการ เคารพสักการะทุกๆวันศีลวันพระนะครับที่เราทำเป็นประจำก็คือมีขันห้านะครับ ขันห้าก็ อาจจะทำใส่เฉพาะด้านบนบ้านนะครับที่เป็น ศูนย์รวมหิ้งพระใหญ่นะครับอยู่บนบ้าน ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ง่ายที่สะดวกและง่ายที่สุดก็น่าจะเป็น พวงมาลัยนะครับเป็นมาลัย ที่ไปตลาดจับจ่ายซื้อ ข้าวของในตลาดก็ แวะซื้อพวงมาลัยมาด้วยนะครับน่าจะเป็น ทางออกที่ง่ายที่สุดนะครับเมื่อเรามีหิ้งพระทั้งสองส่วนเราต้องดูแล ให้ได้ทั้งสองที่นะครับแบบนี้และในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอ ส่ง พลังบวกให้กับเพื่อนๆแฟนช่องนะครับเดอะ Peepo Bonsai กระถางโหดนะครับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ คอยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราตลอดคอมเมนต์ตลอดนะครับ ก็ขอให้พวกท่านเหล่านั้นนะครับ จงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ มี สิ่งให้ยึดเหนี่ยวจิตใจมีสิ่งที่คุ้มครองท่านทุกคนนะครับ หลังจากนี้เราก็จะทำการเปิดน้ำให้ดูนะครับ ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหน ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe เหมือนเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ สร้างสรรค์ผลงานคลิป วิดีโอแบบนี้ ให้ท่านได้ชมกันบ่อยๆทีๆกันหน่อยนะครับไม่ใช่ห่างเว้นระยะห่างขนาดนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ